เอา ตอบได้ให้ ที่ถามมาเมื่อกี้นี่บุญสูงสุดคืออะไร ไม่ถูกสักคนเลย พูดไปแล้วก็บอกแล้วไง เอา เนี่ยไม่แล้วพูดอาจารย์จะไปเทศครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็พูดเรื่องเก่าก็ยังเหมือนเดิมเลย รู้ไหม เอาก็พูดไปแล้ว เอานับลองดูนับนับนะ ทาน นับ ศีล ภาวนา อ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยขวัญขวาย ให้ส่วนบุญ อนุโมทนาส่วนบุญแสดงธรรมฟังธรรมอันสุดท้ายน่ะ นั่นแหละบุญสูงสุดน่ะตกก็ตกไม่ได้แล้วงั้นเอาคืน เอาคืน ไม่ได้ทุกคนเลย เข้าใจไหม การทำความเห็นให้ตรงท่านไม่บอกคำว่าบุญนะ
จ้ะ
เออ
นี่นะ
ทานนามัยบุญสำเร็จการให้ทานศีลมัยบุญสำเร็จการรักษาศีลเขาว่าอย่างเงี้ยอปจายนามัยวยาวัจมัยปฏิทานามัยปตานโมทนามัยธรรมเทศนามัยธรรมสาวนามัย คือบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมว่าอย่างนี้นะสุดท้ายแต่สุดท้ายก็บอกว่าทิฏฐุทุกกรรม การทำความเห็นให้ตรงไม่ได้บอกว่าเป็นบุญนะ เพราะว่าการทำความเห็นให้ตรงมันคือไล่มาตั้งแต่บุญตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุดก็คือตามความเห็นให้ตรง เออถ้าไม่ตรงก็อย่างเงี้ยอย่างที่ว่าเนี่ยแหละ เออก็จะทุกข์อยู่ดีทุกข์ตลอดเวลานั่นนะ เหมือนที่อาจารย์พูดออกจากโบสถ์อะนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สุรัตดาชาแนลเดี๋ยวเขียนให้
อาจารย์โยมเขาตัดรองเท้าให้ ตัดรองเท้าให้เขาก็บอกให้อาจารย์วัด อาจารย์ก็วัดไปแล้ววัดทั้งขวางเลยนะวัดทั้งทั้งทั้งขวางทั้งยาวอ้าวยี่สิบสี่เซน นี่ทำไมมันเล็กจังอ่ะ ช่างนะนะบอกว่าทำไมเล็กจังนะของผู้ชายนะเอ้าแล้วจะให้ท่านทำวัดยังไงบะนินหรอกอ่ะโอเคไม่ว่ากันเขาก็ตัดตามมานะก็ประมาณสามสิบแปด อีกอันนึงทีเนี้ย โยมเขาก็มาด้วยกันนั่นแหละ ซื้อรองเท้ามาถวายอาจารย์ เออเบอร์สามสิบแปดและไอ้คนที่มาด้วยกันมา ทำไมมันจะเล็กจังอ่ะ <laughs> ทำไมมันเล็กจังโอ้ยก็เท้าฉันก็เท้าฉัน <laughs> นี่แหละ ผู้หญิงเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะเชื่อความคิดตัวเองมันเชื่อเชื่อเชื่อ
ไหนไหนแม่แม่ไหน
ก็ก็ตรงคือหลักฐานก็คือตรงตรงตรงอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะคือเราหาหลักฐานแล้วต้องยังคิดเอาเข้าใจไหม
แม่แม่จ๋าแม่จ๋า
คิดเองน่ะนะ
ช่อง YouTube
คิดเองเออเองนะที่อาจารย์ถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายใครเรื่องมากกว่ากันน่ะนะ
ช่อง YouTube อ่ะสุรดาชาแนล
พอเจอ
ฮะ
ไปไปไป
ไปกดติดตามก่อน
ตกลงเป็นที่เรื่องและเป็นที่คน
กดติดตามแล้วทีนี้พอติดตามแล้วหนูลงอะไรมันจะเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา
จบไหม ถ้าเป็นที่คนนั้นจบเลยนะ
เออแต่ทำไมไม่เจอสักที
อ๋อมันเป็นที่เราเองนี่หว่าเนี่ยคือจบเลยอ่ะ
อ่านะคะจะเจอ จะมีธรรมะที่วัดพระรามเก้าด้วย
เข้าใจไหม
จ้ะ
คือปกติมันไม่มีเรื่องอะไรเนี่ยนะก็พูดก็บอก
อ่า จะเถอะแก
กินข้าวแล้วก็จะกลับด้วยกี่โมง
ง่ายๆเนี่ยนะ อย่างที่ว่าเมื่อวานเนี่ยที่ถามมัน
ไม่ไม่กินแล้วขึ้นรถเลย
อ๋อเหรอ
สุขชั่วโมงหนึ่งทุกชั่วโมงหนึ่ง
เขาเขาได้ยินว่ามีห่อข้าวให้
ห่อข้าวห่อข้าวให้
<laughs> อันไหนมันนานกว่ากัน มันอัศจรรย์ขนาดไหนมนุษย์อ่ะ
เนี่ย
จำไว้เลยนะนี่แหละบอกว่าอย่าเชื่อความคิดอ่ะ
เก็บธรรมะของท่าน
อย่าหลงนิมิต
เดี๋ยวมีแจกรูปด้วย
นิมิตภาวนาก็ไม่ว่ากันอันนิมิตฝันก็เขาเรียกนิมิตนะ เขาเรียกพระพุทธเป็นภาษาพระราชาศัพท์เขาเรียกว่าสุ บินนิมิต คือการฝันนี่นะ ฝันก็ยังเชื่อเลยนะนะ <laughs> เออ ซื้อหวยใช่ไหมตีหวยตีเบอร์กันโอ้ยบางคนฝัน ไม่ดีเศร้าหมองเอ้าทำไมนึกเป็นอย่างนั้นหรอก แปลกไหม ทุกข์กับความฝันอย่างนี้น่ะนะ นี่แหละที่อาจารย์ถึงเขียนขึ้นมาไงว่าอย่าเชื่อความคิดก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะโอ้ยพวกเราตอบอาจารย์เองนะผู้หญิงเรื่องมาก <laughs> ก็แสดงว่าเป็นที่คิดลองคิดมากใช่ไหมอ่าพวกเราก็ตอบอาจารย์แล้วอย่าเชื่อความคิดอย่าหลงนิมิตก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะไปถามหน่อยที่นี่มาวัดมาวาคิดว่าจะเข้าวัดเข้าวาแล้วเนี่ยนะซื้อหวยวันละกี่ เดือนหนึ่งกี่งวดถามเขาชาวบ้านเนี่ยนะมีทุกวันหวยนั่นนะ อาจารย์ได้ยินเด็กเขาคุยกัน บอกว่าไอ้พ่อ กูไปหาได้หวยมาอย่างนี้นะเฮ้ยตัวเด็กๆกันนะเฮ้ย ทีนี้อาจารย์ หลานเขาขาย ไอ้ไอ้ไอ้เวียดนามเขาเท่าไหร่ออกจากวันเท่าไหร่นะหวยนะ เอาฮานอยนั่นน่ะ เดินนั่นแหละนั่นแหละแล้วลาวเท่าไหร่ สี่ ลาวนี่สี่ไทยนี่สองเดือนนึงนะ มันไม่เก่งเรื่องไงหรอกตายแล้วเก่งเลย เนี่ยนี่อย่าอย่าเชื่อนิอย่าหลงนิมิต เออไม่ใช่โทษอย่าเชื่อความคิดเอออย่าหลงนิมิตอย่าติดอารมณ์ ติดไหมล่ะฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทำไมคุณมาว่าฉันอย่างนี้ทำไมยังไม่อย่างนี้นั่นนั่นนั่นแหละเขาติดอารมณ์มันนะ จบไปแล้วมันจบไปแล้ว เออจบไม่จบอ่ะ กลับมาเถิดวันวาน วันวานยังหวานอยู่นะเนี่ยจะดึงกลับขึ้นมา เนี่ยอย่าไปหลงอย่าไปติดอารมณ์ อย่าข่มความจริงความจริงก็คือความจริงอย่าทำไมล่ะทำไมต้องมาเกิดกับฉันทำไมต้องผิดอย่าไปข่ม เข้าใจไหม มันมีแค่นี้ปัญหาเนี่ยนะถ้าเข้าใจตรงนี้ปั๊บนั่นแหละก็ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรงก็ไม่ทุกข์เลย เข้าใจไหม แล้วจนป่านนี้ยังไม่รู้อีกเหรอในจนป่านนี้อายุจนป่านนี้ <laughs> โกรธกี่ครั้ง โกรธกี่ครั้งโยมอ่ะ ตั้งแต่เกิดมาจนป่านนี้ <laughs> ก็ยังจะโกรธอีกหรือเขา เขาใครบอกว่าคิดดีพูดดีทำดีนี่ลบไปเลยนะ ที่อาจารย์พูดเนี่ยมันคิดดีไม่ใช่เลยเนี่ย เออ ก็เพิ่งเห็นใหม่ๆนะพวกเรานะ วันสองวันนี้เองนะ เออก็เพราะคิดดีนั่นแหละแม่ก็บอกลูก เออแม่ก็บอกลูกลูกก็มีความคิดอย่างหนึ่งเออ คนอื่นก็คิดอีกอย่างหนึ่ง คิดดีนั่นแหละ นะ คือลูกไม่ให้โตเลยไม่ให้ลูกโตเลย <laughs> ไม่ให้ลูกโตเลยว่างั้นเถอะ เข้าใจไหม ไม่ให้ลูกโตเลยลูกจบปริญญาโทจากอังกฤษนู่นนะ แต่ก็ยังควบคุมอยู่มีมีลูกคนเดียว <laughs> เข้าใจไหมคือคิดว่าคนอื่นไม่เก่งเท่าเราแม่นั่นนะ <laughs> เข้าใจไหมลองสังเกตดูนะ ไม่คิดว่าไม่เก่งเท่าเราเรานี่เก่งหมดถูกหมด อย่างกับตัวเองไม่เคยเป็นเด็กนี่นะ เข้าใจไหม เราเป็นเด็กรำคาญพ่อแม่ไหม เออ <laughs> เอ้าแล้วทำไมตัวเองเป็นแม่เป็นทำไมไม่นึกถึงตัวเองอ่ะ เราไปเรียนหนังสือไปเรียนเองไม่ใช่เหรอ จะรักใครชอบใครก็ทำเองทุกเองทั้งหมดเลยนะพวกเรานะ แต่ตัวเวลาพอเป็นพ่อแม่ทำไมลืมมันนี่นะ นี่ไงเราสวดนี่ไงเราสวดเมื่อเช้านี่ไง เด็กดีมีไหม เด็กดีมีไหม เด็กชั่วมีไหม พ่อแม่มันไม่สอนแล้วเด็กชั่วน่ะ เออ มันเป็นที่พ่อแม่หรือเป็นที่ใคร นั่นแหละพวกเราสวดอยู่ในเรามีกรรมเป็นของของตนไง นี่แหละปัญหาเนี่ยจุดตรงนี้แหละความเห็นตรงที่นี่แหละจบเลยเออเราก็ลำเนินเนินชีวิตของเราโดยลำพังของเราเองเงี้ยอาจารย์ถามบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอลูกแฝดสองเหมือนกันไหม เหมือนกันหน้าตา แต่วาสนาไม่เหมือนกันแฝดสี่ก็มี ลูกอาจารย์เนี่ยแฝดสี่อ่ะ เข้าวัดคนเดียว ดูดิไอคนหนึ่งก็ขึ้นลงสุดเลยว่างั้นเถอะไอคนนึงก็ขึ้นสูงสุดแฝดสี่นะเนี่ย ทำไมอ่ะเป็นที่พ่อแม่หรือก็ท้องเดียวกันนี่นะ นี่ไงสวดในทุกคนมีกรรมของตนยังไงสอนลูกก็สอนเต็มตามเต็มที่เลยนะแต่ว่าอย่าไปยึดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ สอนตามหน้าที่ เออครูคนหนึ่งนักเรียนเก่งหมดเหรอ ทำไมได้เก่งคนเดียวเกินไหม ทำไมอ่ะเป็นที่ครูหรือเป็นที่ใครอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าวางเฉยได้ พวกเราตอบอาจารย์เองนะวางเฉยได้แล้วนะพวกเราตอบอาจารย์เองนะ <laughs> เข้าใจไหมเป็นเองธรรมชาติเองเลย ไม่ดูครอบครัวเราเหรอ ดูครอบครัวเราน่ะนะว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันพ่อแม่เดียวกันอย่างนี้นะใช่ไหม นี่เขาเรียกความเห็นตรง เนี่ยพระเจ้าท่านบอกให้เราพิจารณาเนืองๆนะ ขณะขณะนั้นนี่นะที่ว่าอภินหะอภินหะปัจเจเวกขณะให้พิจารณาทุกขณะเรามีความแก่ความเจ็บความตายมีความพลัดพรากมันธรรมดาอยู่แล้วอย่างนี้น่ะนะมีไหมล่ะเกิดมาพลัดพรากตั้งแต่เด็กเลยนะ เออไม่พัดภาคไงพอสามขวบพัดภาคก็ยังเนี่ย ไปโรงเรียนแล้วสามขวบอ่ะ เข้าใจไหม พัดภาคจน จ้าถูกแล้ว ขอบคุณนะ เห็นไหมล่ะแล้วเราจะให้มันมาอยู่ด้วยกันได้ไงทีเนี้ยมันไม่มีพุทธเจ้าจะพิจารณาให้พิจารณางี้ถ้าเห็นตามเป็นจริงเนี่ยก็เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม ไม่มีอะไรเลย มันธรรมดา พวกเราไม่ใช่เฉพาะอันนี้อย่างเดียวนะดินฟ้าอากาศยังไปควบคุมนะ <laughs> ฝนตกหนักๆก็อุ้ยทำไมมันตกเยอะเหลือเกินไม่ได้ตากผ้าไปไหนไม่ได้อ้าวแล้ววันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็โอ้ยมันร้อนทำไมฝนไม่ตกอุ้ยมนุษย์นะมนุษย์ อาจารย์ขำเนี่ย เออ ดูถามดูนะว่าอาจารย์ไม่เปิดพัดลมเลยนะ จริงๆอาจารย์ไม่เปิดพัดลมมันยี่สิบสององศานี่นะวันนี้ <laughs> ยี่สิบแปดองศาก็ไม่เปิดพัดลมอาจารย์น่ะนะ จริงๆอาจารย์ไม่เปิด ไม่เปิดเลยมีเหงื่อไหมมี ก็มันร้อนจะให้ทำยังไงอ่ะนี่วัดพระรามเก้ายิ่งสุดยอดเลย ปิดประตูหน้าต่างปิดหมดนะที่อาจารย์ไปเนี่ยไม่เปิดพัดลมไม่เปิดแอร์นั้นแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างอีก แล้วว่าไงโยมไหมโยมเข้าไปอาจารย์ไม่อึดอัดเหรออุ้ยก็ตัวฉันก็รู้ตัวฉันอยู่ฉันเป็นเด็กเรื่องไง งงไหม อาจารย์เป็นอาจารย์เป็นเด็กหรือถึงจะไม่รู้คำว่าอึดอัด ถ้ามันอึดอัดอาจารย์ก็เปิดแล้ว สุดยอดไหมมนุษย์อะนะคิดแทนไปหมด วันนั้นอ่ะใครไปเอาเสื้ออาจารย์อาจารย์ไม่อึดอัดเหรออาจารย์ไม่ เห็นไหมปิดหมด ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดอะไรเลยอาจารย์นั่นน่ะทำไมมันก็ธรรมดาเนี่ยถ้าเราสบายเราจะไม่อยากจะกลับมาเกิดอีก รู้ไหม ไม่เห็นทุกข์หรือพวกเราอยากจะกลับมาเกิดอยากจะกลับมาเกิดจริงๆมันทุกข์อยู่แล้วพยายามปกปิด เห็นทุกข์เนี่ยมันโอ้โหมันทุกข์ขนาดนี้เนาะทุกข์เวลาเจ็บไปป่วยเนี่ยพวกเรารู้ไหม อาจารย์นี่ทำไมคุณเจ็บเพราะคุณเกิดไง ถ้าคุณไม่เกิดคุณไม่เจ็บไม่ป่วยขนาดนี้หรอก อาจารย์นี่ป่วยเจ็บตั้งหลายครั้งหลายรอบนะเขาใส่สายยางตั้งแต่เนี่ย ไปล้างท้อง ตั้งแต่สองทุ่ม จนถึงห้าโมงเช้าไม่ใช่ตีห้านะ หมอก็ยังไม่มา ทีนี้เราเป็นคนมีสติ เรานอนหลับไม่ได้พวกอื่นเขาก็หลับได้ใช่ไหมเรากลืนน้ำลายมันไปกลืนสายยางเท่านี้ มันก็เจ็บคอทีเนี้ยโอ้โหถูกอาจารย์ไม่ได้โทษใครนะ ไม่ได้โทษหมอโทษเราเนี่ยแหละ นี่เรากี่ครั้งแล้วเนี่ยเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเออ หลายครั้งแล้วเข็ดไหมล่ะ คุณจะเกิดเป็นอะไรมันไม่มีหรอกไม่ทุกข์กันนะ แต่เวลาหายนะลืมอีกนะทีเนี้ยเข้าใจไหม อาจารย์ไม่ลืม พุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจาก นอกจากอะไร นอกจากอะไร โอ้ยเป็นเทศกี่ครั้งก็ไม่รู้เรื่องอีดีเลยเนี่ยนะ นอกจากทุกข์ พุทธเจ้าว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ ภาษาพุทธเจ้าท่านว่าทรงอยู่แล้วก็ดับไปเห็นไหมพวกเราว่าตรงไหนมีความสุขอะ ที่อาจารย์ถามพวกเราว่า พวกเรามีความสุขที่นานที่สุดคืออะไร คืออะไร นอนหลับ นอนหลับมีความสุขใช่ไหม เออใครไม่มาเนี่ยนั่นไม่มาแล้วพวกนี้มาไหมเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มาเพราะมันมีความสุขก็ <laughs> อยากจะตื่น แสดงว่า ข้อเปรียบเทียบก็ว่าแสดงว่าเราคิดมันก็ยังทุกข์อยู่แต่มันมีข้อที่เปรียบเทียบว่ามันพอหลับแล้วมันมีความสุขเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้คิด ที่จริงเราไม่เห็นโทษมันเฉยๆถ้าเรามีข้อที่เปรียบเทียบนะมีที่เราจะนั่นเลยทีนี้ว่าโอ้ยความคิดคิดนิดเดียวนะพวกเราคิดดีก็ยังทุกข์นะ คิดนิดเดียวก็ไม่ได้ มันเหมือนกับเนี่ยเนี่ยเหมือนกับเนี้ย นี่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 เหมือนกับเนี้ย จิตของเรานะ ขอโทษขอโทษคือถ้าปฏิบัติปฏิบัตินะนะมันจะเนียนอย่างนี้นะ เนียนราบเรียบเลยนะเหมือนดอกบัว ทีนี้ มันไม่ใหญ่ใช่ไหมไม่ใหญ่ใช่ไหมนิดเดียวใช่ไหม เนี่ยสะดุดแล้วนะ คิดกันมานิดเดียวนะคิดดีนะ มันสะดุดแล้วจิตนะมันไม่มันเนียน เนี่ยถ้าถ้ามันไม่มีอะไรขึ้นมามันอย่างเงี้ย จิตเราจะเนียนมากเลยนะ เบาสบายมากเนี่ยขึ้นอ๋อคิดดีก็ไม่ได้นิดเดียวก็ไม่ได้ เออทีนี้ทำไมเราไม่เห็นก็เพราะเราอยู่กับเขาตลอดเวลาเหมือนที่อาจารย์ว่าคนสูบบุหรี่เหม็นบุหรี่ไหม เลิกเหล่าเหม็นไหม คนกินเหล้ารู้อากับกิริยาตัวเองไหมเมาเหล้าอ่ะ พอเลิกแล้วทีนี้ไปกลับไปดูเพื่อนเฮ้ยพวกคุณทำไมคุยเสียงดังเหลือเกินอ่ะเหมือนอาจารย์บุญทวี <laughs> ทำไมคุยกันเสียงดังเหลือเกินทำไมพูดไม่ฟังกัน เมื่อก่อนคุณก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่คุณไม่ได้ออกจากตรงนี้เฉยๆนี่ไงที่พวกเราอยู่กับความคิดเราคิดว่ามันมีความสุขคิดว่ามันดีแล้วถูกแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเราเมาเหล้านะติดเหล้าติดบุหรี่นั่นแหละแต่เราไม่ออกจากตรงนั้นพอเราหยุดคิดลองดูนะทีเนี้ยเราจะรู้เลยโอ้โหความคิดมันทุกข์ขนาดนี้เนาะคิดนิดเดียวก็ทุกข์ ที่เขาบอกว่าคิดดีพูดดีทำดีในขี้โม้ มันทุกข์เพราะคิดดีนั่นแหละทุกวันนี้ไม่มีหรอกใช่ไหม เออคิดถึงลูกถึงหลานเป็นห่วงลูกของหลานห่วงพ่อของแม่คิดดีไหม ทุกข์ไหม ผิดทะเลาะกันอีกต่างหากกันนะก็เพราะคิดดีนั่นแหละเข้าใจไหม พูดดีก็สอนให้นะ <laughs> สอนดีนะนะสอนอย่างนี้อย่างนี้ลูกโอ้ยลูกมันไม่อยากฟังทีนี้นะนะเห็นไหม คิดดีพูดคิดดีพูดดีทำดีนี่สาเหตุของความทุกข์ส่วนมากไม่ได้คิดทุกข์เพราะว่าคิดไม่ดีหรอก มีแต่คนชั่วตอนนั้นที่ไม่คิดไม่ดีใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ยทุกข์เพราะความคิดดีนะพวกเราเนี่ย <laughs> จริงไหม พวกเราทุกข์เพราะคิดดีไม่ใช่ที่คิดไม่ดี เออนั่นแหละไม่คิดนานจบแล้วคิดมาก คิดน้อย ไม่คิด เอวัง มามาทีนี้อย่างนี้นะมันอาจจะไม่พอ ถ้าใครเคยได้รูปแล้ว ให้มาเอาไอ้นี่ ถ้าใครได้รูปแล้วให้เอาไอ้นี่อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนกัน แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้รูปให้มาเอาอันนี้แทน ไม่ได้ยังไงที่พระรามเก้าอ่ะ พ่อเอ็กซ์อยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้ยังไงเนี่ยเขาไม่ได้ยังไง แทนแทนแทน สวยไหม เขาทำแต่แล้วเขาใส่กรอบไปเลยนะเอาเก็บไว้นะก็ใส่กรอบ สวยมากเลยแล้วก็นี่ไง นี่ไง เหมือนกับนั่นแหละเสื้ออาจารย์นั่นแหละอาจารย์จะทำแต่ละอย่างต้องมีความหมายนะ ต้องจำมีความหมายนะ ไม่ใช่อาจารย์ทำของโรงพยาบาลเขาทำมันมีน้อย อันนี้ก็ของอบตเขาทำ อ่ะมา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  ใครใครที่ยังไม่ได้เนี่ยนะที่ยังไม่ได้รูปอะไรเนี่ย
สาวๆยังไม่ได้เลย
เอามาลูกมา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 
ไม่ได้
เอารูปกรอบก็ได้รูปมีมีมีเยอะอยู่รูปกรอบก็มีเยอะอยู่ อ่ะโอเค มาเอาลูกมามาไหนบอกว่าเด็กอันนี้มันไม่ใช่เด็กนี่ <laughs> ไม่ลูกอย่างนี้ที่ เราจะจับโดนมือโดนกันไม่ได้ มามามา
สาวเหลือมากเข้าไปก่อนเดี๋ยวสาวเหลือน้อยเข้าไป
เออ มันไม่มีใครเหลือน้อยเหลือมากหรอกถ้าคนยังยังเกิดอีกมันจะวนวนเวียนอย่างนี้แหละ เข้าใจไหม เออเราอาจตายก่อนเขาแล้วเขาก็มาแก่ที่หลังเราแก่แก่ที่หลังเรานะเราเกิดใหม่เราเป็นเด็กใหม่เข้าใจไหม ไม่ได้อธิษฐานไม่ได้ต้องชำระ อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ เอาได้ลูกได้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 เลยได้เลย เออเออเออได้เลยลูกได้เลย โอ้โหแข็งนั่นเนี่ยนะ
เอาคัตเตอร์ไหมคะ
มีไหม แล้วจะมันเจ็บมือนะ มือพองไปหมดจะลอกหมดแล้วนั่นนะ อันนี้เนี่ยดีมากเลยนะจะยิ้มให้เหมือนหลวงปู่นะจริงๆภาพเนี่ยมันมันก๊อปปี้เยอะหลวงปู่ปกติเพิ่นจะขาว รูปจะขาว
เหมือนตอนท่านมีชีวิตท่านขาวแล้วทำไม
เออขั้นขาวทั้งขาวขาวขาวจ้า
ตอนมีชีวิตมาค่ะ
ขาวมากขาวขาวเหลืองอันเนี้ยเหมือนเหมือนในรูปนั่นเนี่ย มามาใครจะเอาอะไรเอา เอารูป
ดูหุ่น
อะไรลูกอะไรอะไรนะ อันนี้เป็นอะไร เป็นซองหรือเป็นเป็นปัจจัย ปัจจัยต้องไปใส่ตู้ เขียน
ใบ
เขียนเขียนที่ถ้าจะถวายอาจารย์ต้องเขียนบทถวายพระอาจารย์นะ เขียนข้างล่าง คือถ้าใส่ตู้แล้วถ้าไม่มีซองอาจารย์ก็ไม่เอานะ จะมีใบปนาทักยังไงอาจารย์ก็ไม่เอา มันจะแยกคนละส่วนเลย
เขียนลงซองว่าถวายพระ
โยมเขาโอนมาอย่างเงี้ยเขาโอนใส่บัญชีวัดอาจารย์ก็ไม่เอา เขาถวายอาจารย์มากกว่าถวายวัดอย่างเงี้ย
อาจารย์บุญทวี
มันก็แปลกนะ ถวายอาจารย์หมื่นหนึ่งถวายวัดสามพันอย่างงี้ก็มีเฮ้ย เขาเห็นพระเขาเห็นนะเขาทำไมไม่เห็นวัดดีกว่าวัน แต่อาจารย์ก็ไม่เอา อาจารย์ไม่เอาเลย ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยคือธนาคารเขาเปิดเขาจะรู้ว่านี่ของอาจารย์ก็จะแยกเป็นแยกให้ไง เข้าใจไหมข้อมูลที่ก็แยกข้อมูลที่ก็จะแยกให้เลย อืม เอาใครเอาอะไร โอเคเอาเอาเอา อ๋อรูปรูปโอเคขอโทษขอโทษขอโทษอาจารย์ขอโทษอันนี้มันก็เป็นรูปไง <laughs> เอาใครเอารูป โอเคเอานี่เอา
คนมีอายุเนี่ยค่ะ
เอาอะไรโอเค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 เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
จ้าจ้า
หายไปจากธรรมธรรมสถานเพราะว่าอ้อยไปผ่าตัด
จ้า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 
ลูกขอกรอบเจ้าค่ะ
จ้าจ้าโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยมวุฒิยมวุฒิ มานี่ดิเอาเอาเอา แล้วมันจะเจ็บนะ โยมวุฒิไปดูไอ้กุฏอาจารย์นะมันอยู่ข้างหลังหลังพระไอ้หลังโต๊ะหมู่นะ เนี่ยกุฏหลังนี้นะหลังโต๊ะหมู่เนี่ยคือกรอบพวกเนี้ย เอามาเลยมาให้หมดนั่นแหละหมดแล้วก็หมด กราบไหว้นะเรากราบไหว้ทำสมาธินะเอาอะไร
เป็นไรเจ้าค่ะ
เอาปฏิทินที่จริงอาจารย์กลัวว่าเราชอบปฏิทิน โอเคนั่นแหละนั่นแหละอันแล้วค่อยไปใส่ตู้
ตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
จ้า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 สาธุ เอามามาปฏิทินอาโลกปฏิทินปฏิทิน
รูปได้แล้ว
เออนั่นน่ะสิ อันนี้ดีกว่า จ้าจ้าจ้า จ้า
ว่าเป็นขี้หมูนะ
เออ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 อย่าไปหลงนิมิตอย่าไปหลงช่างช่าง มามาเร็ว อ่ะได้ได้ได้ โอเค ทำอย่างนี้หน่อยเดี๋ยวมันจึงจะอยู่เออ เอาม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 า
พ่อค่ะหนูขอปฏิทิน
จ้าจ้าจ้า
เอาไปฝากคุณพ่อ
ได้ได้มามาเร็ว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  ว่า
โอนเป็นเงินไม่ได้เป็นให้เป็นเงินสด
ได้ได้
แล้วหนูจะส่งรูปบัญชีให้อาจารย์ไง
ได้ได้ได้ ฮะ
จะส่งรูปบัญชีให้อาจารย์ยังไงหรือเขียนใบปวารณาแค่นั้นพอ
ภาวนาก็ได้เข้าบัญชีอาจารย์เหรอ เราเข้าบัญชีวัด
วัดหินหมากเป้งที่อาจารย์เขียนให้หนูอ่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อันนั้นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้แล้ว ไลน์เป็นไหมล่ะเอาทำให้เจนจารย์ทำให้เป็น ทำให้หน่อยเอา จ้าจ้าจ้า จารย์ทำให้เป็นจารย์ทำให้เป็นขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เปิดไลน์ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเปิดทำทำ
อาจารย์สะดวกเวลาผมโทรมาตอนช่วงเวลาไหนครับ
ก็นี่แหละประมาณสามโมงกว่านี่แหละ
ใช่ใช่มีอะไรจะได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งเข้าไปในไลน์ให้
สามโมง
ผมจะถามที่
อ่าได้ได้เดี๋ยวส่งไลน์ในไลน์ให้ทีหลัง
สามโมงสามโมงอ้าวอ้าวมีแล้วมีแล้วน้องทิศรูปอ่ะทีเนี้ยมีรูปใหญ่ด้วย
หนูอยากได้กรอบ
โอเคโอเคเอ๊ะมันจะนั่นนะ อ้าว
ถ้ามีหนูจะไปให้คุณแม่
โอ้โอ้โทษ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 
สวยงาม
อ้าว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 
หมดแล้ว
อืมอืมอืม โอเคได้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 อ้าวอ้าว
ถ่ายเลยใช่ไหมคะ
ได้สองลูก
ขอเป็นกรอบ
โอเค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  ยังวุฒิได้ยังอ่ะจับไว้ก่อนตัวเองตัวเองเนี่ยเอาดิ
แต่บางทีมัน
อ่ะอ่ะอ่ะมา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 นี่
อันนี้โยมได้
ได้แล้วเหรออ้าวใครจะเอาอีก
แล้วมีที่บ้านแล้ว
ที่อยากจะได้นี่น่ะ
นี่ทำบุญมา
โอเค ไปทีนี้เก็บแค่นั้นแหละ เอออาจารย์นี่กลัวไม่พอ
หนูจะกลับมาแล้วนะเจ้าค่ะ
ฮะ
กลับลาเลยนะเจ้า
แหม กราบอาจารย์
จากพระอาจารย์
กราบพระอาจารย์จะมากราบลา
กับพระอาจารย์จะ
กราบอัลลา
คณะผู้ปฏิบัติธรรมจิตอาสาและก็บริษัท เอช เค เค ขอกราบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดไหม
กราบพระอาจารย์
ค่ะยี่สิบเอ็ดเจ้าค่ะ
พรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดเอาพรุ่งนี้ปตทมา
อ๋อ
อ่ะใช่ใช่
ปตทกับโรงพยาบาลรามามา
พระพระอาจารย์ก็เหนื่อยอีกแล้ว
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยไงได้ไปไปจูงเขาเดินที่ตั้งที่ไหน
<laughs> พระอาจารย์จะไปเอ่อกรุงเทพอีกเมื่อไหร่เจ้าคะ
อาจารย์เซ็นเลยไหมล่ะ
เก้า
เก้า
พระอาจารย์เจ้าค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์เซ็นเลยไหมเจ้าค่ะ
โอกาสครับเผื่อทั้งโยมก็จะได้ อ่า รับกลับไปเลยครับ
อุ้ยเขียนไอ้ที่ที่กุดผมน่ะบนโต๊ะน่ะกุดหลังเนี่ยไปเอามาดิ
อ๋อครับครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยส่งตามไปก็ได้ครับเพราะมันจะต้องใช้หลักฐานใบ
เหรอ
บัตรประชาชนพระอาจารย์ด้วย
บัตรประชาชนก็มีอยู่ เอาไม่เป็นไรโอเคส่งได้ <coughs> เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ลายเซ็นนะค่าเท่าไหร่ค่าเซ็น
เอออันนี้รู้สึกว่าจะทำบุญมาสามหมื่นเดียวค่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้ตามตามตัวเลขเลยครับ
มันคนละอย่าง
อ้าว
อันนี้เรื่องทำบุญอันนี้ค่าลายเซ็นต่างหากนะ
โยมขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่จ่ายเจ้าค่ะ
ไม่จ่ายก็เป็นหนี้ต่อเลยแล้ว
ไม่นี่ไม่นี่ ไม่เป็นหนี้เขา ขออนุญาต คุณหมอพันธุภาเมื่อตอนงานหลวงปู่ทำมาสองหมื่น ใบโมงขอย้อนหลัง
นี่แหละอาจารย์บอกว่าอาจารย์ทำไม่เป็นแล้วจะมีเงินในโทรศัพท์มันก็เกลี้ยงนะที่
พระอาจารย์ต้องปลดล็อกอีกทีได้ไหมคะปลดล็อกหน้าจอให้อีกทีได้ไหม
เข้าใจไหม ถ้าถ้ามีเงินในโทรศัพท์เพราะว่าเวลานั้นก็ให้เพื่อนทำไงเพื่อนก็ไปกดเอาหมดอ่ะจริง
ไม่ได้แล้ว
อ่ะอ่ะ
แล้วส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่าใหม่นะ
เนี่ยคนโบราณจับปากกาเขาจับอย่างเงี้ย คนทุกวันนี้จับอย่างงี้นี่ ใช่ไหม
ไม่ก็ไม่มันก็เป็นไอ้นี่ไม่ไม่ใช่ที่ใบเสร็จใบเสร็จ ไม่ใบเสร็จ
โอเคหมดแล้ว
เอาใหม่ด้วย
ฮะ
ใหม่
ไม่นะ
ถ้าอาจารย์ลงลงให้หน่อยให้เป็นล้านล้านวิวเลยเจ้าค่ะ
เออพระอาจารย์พระพระอาจารย์อวยพรให้ด้วยนะคะช่องสุรัตดาชาแนลค่ะ
หัวข้อมันอยู่ที่หัวข้อทำทำบุญ
นี
เออ่เจ้าค่ะ
ไม่อยากจะคุย
ทำบุญอย่างไรเมื่อเช้าเนี่ยทำบุญอย่างไรถึงจะได้บุญมากนะแค่นั้นแหละก็คนก็ดูเยอะเลย
อ่า
โอ
มันอยู่ที่หัวข้อทำ
นอนนอน้ ไม่อยากจะคุย
วันแรกก็คือ เอ่อวันแรกอะไร ทำเอ่อทุกข์ง่าย เออทุกข์ง่ายละยาก คนสมัยปัจจุบันเมื่อก่อนคนสมัยก่อนทุกข์ยากละง่าย
ค่ะ
นะข้อแรกนะอันแรกนะลงหัวข้อทำแค่นั้นแหละ
เจ้าค่ะ วันแรกใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถ้าไป เออมันจะมีชื่อหรอก
ค่ะ
แค่ชื่อบอกว่า อ่า กรรมใหม่ไม่ทำระวังกรรมเก่าจะตามทันนะแค่นั้นแค่ลงคนดูทีเดียวสองหมื่น
อ๋อ
เออ
เจ้าค่ะ
กลับไปก็ว่าบริกรรมพุทโธอย่างเงี้ยอาจารย์จะว่าคำว่าบริกรรมพุทโธนั่นนะ ดูกันโอ้โหเยอะมาก
เจ้าค่ะ
YouTube ของอาจารย์
อ๋อของพระอาจารย์
อ๋อยูทูบของอาจารย์
แต่ไม่ใช่ของอาจารย์นะหมายถึงว่า YouTube เป็นที่เขาเอาไปลงแต่
อ๋อน้องไมค์
ไม่ใช่คือของ
มีสาม
กับ
อาจารย์เนี่ยแต่
คนนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ช่องอาจารย์
เจ้าค่ะ
อาจารย์ไม่มีช่อง
เจ้าค่ะ
อ่า
ไม่มีประตู
ไม่มี channel
<laughs> หนูก็ตัดเป็นช็อตๆด้วยนะคะตัดเป็นช็อตๆหนึ่งนาทีลง YouTube Short ด้วยเจ้าค่ะ
เก็บเรียบร้อยเดี๋ยวเอาใส่รถ
คำคมของพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อันไหนที่มันดูเยอะรู้ที่ดูไหม ทำไม่กวาดนะดูเยอะนะ
นะ
อุ้ยอันอย่างนี้ชอบดูกัน
ใช่ใช่
เป็นสาระไม่ดู
<laughs> ครับเจ้าค่ะ
จ้าโอเคโอเคเดินทางปลอดภัยนะ
ส
เจ้าค่
เดินทางปลอด
าธุ
ะ
ภัยเดินทางปลอดภัย
มีนาเจอกัน
ถ้ามีโอกาสไปเจอกัน
ขอให้พระอาจารย์สุขภาพแข็งแรงเจ้าค่ะ
จ้าขอบใจมากขอบใจมาก ขอบใจมาก